ยูโรพี่น้องขอเป็นฝรั่งหนึ่งวันจ้ะ กินขนมปังกับขนม มาพี่น้องเติมแห้งน้ำกันจ้ะ เติมแห้งด้วยกัน โอ้มีถาดเหล็กถาด มีถาดเหล็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปแล้วพี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเติมแห้ง อร่อย อร่อยอร่อยพี่น้องจ้ะเติมแห้งกินแบบฝรั่งจ้ะมัน กินแบบฝรั่งกับว่าต้องล้างถ้วยล้างจานแค่อิ่มพี่น้องจ้ะแค่อิ่ม ลดปริมาณ ตะกี้ห่อบอกง่ายพี่น้องจ้ะโดนนี่จ้ะบ่เป็นหยังพี่น้องแซ่บคือเก่า แซ่บง่ายๆพี่น้องจ้ะ กินแบบฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยอร่อยพี่น้องจ้ะเติมแห้งกินแบบฝรั่งจ้ะมัน ใส่นิดเดียวตัวแป้งก็ยังหนุ่มยังหวานอยู่คือเก่าพี่น้องจ้ะ ปริมาณเล็กลง พออยู่ได้เนาะพี่น้องกินแบบฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะมัน นี่บ่มีแก้วปลาร้า บ่มีแก้วปลาร้าบ่มีข้าวเหนียว มื้อนี้มาแบบฝรั่งบองพัน โอ้มีถาดเหล็กถาด มีถาดเหล็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปเนาะพี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเติมแห้ง อร่อยแค่อิ่มพี่น้องจ้ะแค่อิ่ม ลดปริมาณ ตะกี้ห่อบอกง่ายพี่น้องจ้ะโดนนี่จ้ะบ่เป็นหยังพี่น้องแซ่บคือเก่า มีแคลเซียมหลายแนวอยู่เด้อพี่น้องจ้ะ โอ๊ย มเหมือนโลดพี่น้องฟ้ากินฟ้าเขางานคือเก่านั่นแหละจ้ะ เติมแห้ง ใส่นิดเดียวตัวแป้งก็ยังหนุ่มยังหวานอยู่คือเก่าพี่น้องจ้ะ ปริมาณเล็กลง พออยู่ได้เนาะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะหมดกล้องแล้วพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าพอกันไหมจ้า โอ้มีถาดเหล็กถาด มีถาดเหล็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปแล้วพี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเติมแห้ง โอ้มีถาดเหล็กถาด มีถาดเหล็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปแล้วพี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเติมแห้ง ชื่นใจ ชื่นใจ มีแคลเซียมหลายแนวอยู่เด้อพี่น้องจ้า ใส่นิดเดียวแต่ว่าแป้งก็ยังนุ่มยังหวานอยู่คือเก่าพี่น้องจ้า ปริมาณเล็กลง พออยู่ได้เนาะพี่น้อง โอ้ มีธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสีพร้อมพี่น้อง <laughs> กินเข้าไปเนาะพี่น้องจ้ะ อร่อย อร่อยจ้ะ เติมแฮงพี่น้องเนาะ แบบนี้เลยจ้ะ สุดยอด แซ่บ เติมแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ วันนี้ขอเป็นฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผ่องพรรณขอเป็นฝรั่งจ้ะ ยูโร อร่อย อร่อยพี่น้องจ้ะ เติมแฮงกินแบบฝรั่งจ้ะมัน โอ๊ย มอมเหมือนโลดพี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวเข้างานคือเก่านั่นล่ะจ้ะ เติมแฮง มีแคลเซียมหลายแนวอยู่เด้อพี่น้องจ้า เติมแฮงจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ขอเป็นฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผ่องพรรณขอเป็นฝรั่งจ้ะ ยูโร ไปแล้วจ้ะ หมดกล่องแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ชื่นใจ กินแบบฝรั่งนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่มีแจ่วปลาร้า บ่มีแจ่วปลาร้า บ่มีข้าวเหนียว มื้อนี้มาแบบฝรั่งบ่ผ่องพรรณ มีแคลเซียมหลายแนวอยู่เด้อพี่น้องจ้า อร่อย มีแคลเซียมหลายแนวอยู่เด้อพี่น้องจ้า อร่อย ชื่นใจ เติมแฮงนำกันพี่น้อง อร่อย แซ่บง่ายๆพี่น้องจ้า กินแบบฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่นิดเดียวแต่ว่าแป้งก็ยังนุ่มยังหวานอยู่คือเก่าพี่น้องจ้า ปริมาณเล็กลง พออยู่ได้เนาะพี่น้อง โอ้ มีธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปเนาะพี่น้องจ้ะ อร่อย อร่อยจ้ะ เติมแฮง ยังคงหวานคือเก่าพี่น้อง ยังคงความหวานเหมือนเดิม อร่อย ยังคงหวานคือเก่าพี่น้อง ยังคงความหวานเหมือนเดิม อร่อย อร่อยพี่น้องจ้า เติมแฮง กินแบบฝรั่งจ้ะมัน ยังคงหวานคือเก่าพี่น้อง ยังคงความหวานเหมือนเดิม กินแบบฝรั่งก็บ่ต้องล้างถ้วยล้างจานเนาะ ยูโรพี่น้อง ขอเป็นฝรั่งหนึ่งวันจ้ะ กินขนมปังกับขนม มาพี่น้องเติมแฮงนำกันจ้ะ เติมแฮงด้วยกัน โอ้ย มีธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปเนาะพี่น้องจ้ะ อร่อย อร่อยจ้ะ เติมแฮง ใส่นิดเดียวแต่ว่าแป้งก็ยังนุ่มยังหวานอยู่คือเก่าพี่น้องจ้ะ ปริมาณเล็กลง พออยู่ได้เนาะพี่น้อง ยังคงหวานคือเก่าพี่น้อง ยังคงความหวานเหมือนเดิม ไปแล้วจ้ะ หมดกล่องแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า โอ้ย มีธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปเนาะพี่น้องจ้ะ อร่อย อร่อยจ้ะ เติมแฮง พี่น้องเนาะ แบบนี้เลยจ้ะ สุดยอด แซ่บ ยังคงหวานคือเก่าพี่น้อง ยังคงความหวานเหมือนเดิม ใส่นิดเดียวแต่ว่าแป้งก็ยังนุ่มยังหวานอยู่คือเก่าพี่น้องจ๋า ปริมาณเล็กลง พออยู่ได้เนาะพี่น้อง อร่อย ใส่นิดเดียวแต่ว่าแป้งก็ยังนุ่มยังหวานอยู่คือเก่าพี่น้องจ๋า ปริมาณเล็กลง พออยู่ได้เนาะพี่น้อง แซ่บง่ายๆ พี่น้องจ๋า กินแบบฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ อร่อย อร่อยพี่น้องจ๋า เติมแฮง กินแบบฝรั่งจ้ะมื้อนี้ เติมแฮงจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ขอเป็นฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผ่องพรรณขอเป็นฝรั่งจ้ะ ยูโร พี่น้องเนาะ แบบนี้เลยจ้ะ สุดยอด แซ่บ โอ้ย มีธาตุเหล็ก ธาตุ